เป็นพนักงาน SC Asset นะครับ สุขภาพต้องมาก่อนนะครับ ทางบริษัทนะครับได้จัดพื้นที่นะครับสำหรับให้พนักงานได้ออกกำลังกายแบบจัดเต็มเลยนะครับ เรียกว่า Social Club ครับ เป็นยังไงตามมาดูกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่คอร์ตแบดของบริษัท SC Asset ของเราแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีจัดให้ถึง สอง คอร์ตเลยด้วยกันคนที่มาตีแบดนะครับแล้วก็เหนื่อยนะครับ เรามีน้ำดื่มให้รวมถึงเรายังมีโซนนะครับสำหรับให้ผู้ที่เข้ามาเล่นกีฬาที่เนี่ยได้นั่งพักผ่อนด้วยกันอีกด้วยนะครับ ถัดมานะครับในโซนนี้ก็จะเป็นในโซนของ weight training นะครับ ห้องฟิตเนสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายที่ออกกำลังกายนะครับ ชอบยกน้ำหนักนะครับ เราก็มีให้ทุกเครื่องทุกแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตาม หรือจะเป็นใครที่ชอบในสายของ cardio นะครับ เรามีเครื่องวิ่งให้ มีจำนวนหลายเครื่องเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องแย่งกันเลยนะครับ ในบริเวณชั้นสองนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เราให้พนักงานนะครับ ได้มาใช้ในการออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นกีฬาโยคะนะครับ หรือว่าจะเป็นกีฬาต่อยมวยก็ได้นะครับ รวมถึงยังสามารถเป็นพื้นที่ให้เต้น cover ก็สามารถทำได้ด้วยครับ ขยับมาที่ชั้นสองของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีในส่วนของห้องนะครับ ไว้ตีปิงปองนะครับ ใครที่ชอบเล่นกีฬาปิงปองนะครับ ก็สามารถมาใช้พื้นที่บริเวณชั้นสองฝั่งนี้ได้เลยครับ สำหรับห้องนี้นะครับ ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับที่เป็นห้องโปรดของผมนะครับ นั่นก็คือห้องที่ไว้เล่นกีฬาบิลเลียดหรือว่าเรียกว่าพูลนั่นเองนะครับ ซึ่งห้องนี้เนี่ยเราก็จะได้เจอเพื่อนๆกับหลากหลายแผนกเลยทีเดียวนะครับ เราก็จะได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็มีการสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างแผนกอีกด้วยครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องคาราโอเกะนะครับ เป็นห้องที่ให้พนักงานได้ขึ้นมาร้องเพลงนะครับ มาผ่อนคลายนะครับ หลังเลิกงานนะครับ แล้วก็ยังเป็นห้องที่ช่วยสร้างสีสันให้กับพนักงานอีกด้วยครับ อี พี หน้านะครับ เราจะพาไปออฟฟิศทัวร์ที่บริเวณไหนนะครับ อยากให้เพื่อนทุกคนคอยกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับสำหรับช่องทาง Inside SC ของเราด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ